SUPERCHART
อันดับที่ เจ็ด หอมแก้ม ลำเพลินวงศกร หอมแก้ม ซิงเกิลน่ารักน่ารักจากลำเพลินวงศกร โดนใจแฟนๆ ฟังไปก็ฟินไป เผลอๆยิ้มตามไปด้วยแบบไม่รู้ตัว เรียกว่าทั้งสาวน้อยสาวใหญ่เปิดฟังวนไปขอฟังวนไปทุกๆช่องทางเลยทีเดียว ไม่มีช่องทางไหนแผ่วเลยค่ะ ส่งให้ซิงเกิลนี้ทยอยติดชาร์ตอันดับต้นๆทั่วประเทศแล้ว อย่างที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย สัปดาห์นี้ก็ยืนอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมคลื่นเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับที่เปิดเพลงให้พี่น้องได้ฟังครับแล้วก็เป็นเพลงที่ติดชาร์ตพร้อมนั่นก็คือเพลงหอมแก้มครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลของลำเพลินเองนะครับก็ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ลำเพลินตั้งใจแล้วก็มีโอกาสได้ทำดนตรีเองอะไรเองด้วยนะครับร้องเพลงร่วมคู่กับพี่แบงค์แล้วก็น้องโจอี้นะครับเพลงนี้ก็รู้สึกว่า พี่น้องแฟนเพลงมักผมก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่ ที่ส่งกำลังใจให้มาโดยตลอดครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย